ข่าวต่อไปขอเชิญพบกับนักแสดงและก็นักพากย์ชื่อดัง
อืม
วัย หกสิบแปด ปีเสียงพอได้ไหม
จ้ะ ได้อยู่ได้
อาปุ๊ มนตรี
นี่
บอกเลยคุณผู้ชมอาปุ๊เนี่ยคืออายุเยอะนะแต่ยังแข็งแรงที่สำคัญเสียงแกแจ้วเหมือนเดิมเลย
ค่ะ เสียงหล่อตลอด
คือเป็นนักพากย์มากว่า สามสิบ ปีนะคะ เวลาเนี่ยพลากความอ่อนเยาว์จากอาปุ๊ไปไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วที่สำคัญยังมีงานละครอย่างต่อเนื่องนะคะอาปุ๊เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าทุกวันนี้อายังรับงานพากย์เสียงทั้งหนังทั้งซีรีส์จีนแล้วก็โฆษณาต่างๆมากมายเหมือนเดิมค่ะเคล็ดลับการรักษาเสียงของอาปูก็คือการวอร์มเสียงทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝึกพูดนะคะไม่ทิ้งร้างให้กล่องเสียงมันต้องขาดการใช้งานไปค่ะส่วนงานละครของอาปูนะคะตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ก็แอบหวั่นอยู่นะเขาบอกว่าละครไทยมันจะน้อยลงน้อยลงอ่ะแต่อาก็บอกว่าอาตั้งมือรับแล้วล่ะยังไงก็ตามแต่นะคะอาปุ๊
อืม ค่ะ
มนตรีประกาศตรงนี้เลยว่า
ว่า
พี่จะขออยู่ใช้คำว่าพี่นะ <laughs> พี่จะขออยู่วงการบันเทิงตราบเท่าที่มีมีแรงทำงานต่อไป
อืม
ฟังเสียงอาปุ๊หน่อยค่ะ
ด้วย
ทำยังไงให้เสียงมันมันแบบเป็นเสียงคุณอามาแบบ
เมื่อก่อนนี้ก็มีวิธีหลาย ๆ วิธีนะฮะคือห้ามเดินตากฝนห้ามกินของเย็นห้ามอะไรต่างๆนะแต่ปรากฏว่าพอมันคงเหมือนนักยกน้ำหนักอะแหละพอเราทำทำมันไปเรื่อย ๆ แล้วมันก็แข็งแรง
วันนี้ยังพากอยู่ไหมคะ
ยังพากย์อยู่ครับยังพากย์อยู่ครับถ้าถามว่าละครน้อยก็ก็น้อยกว่าเมื่อก่อนนะฮะก็น้อยกว่าเมื่อก่อน ยังหวั่นว่ามันจะน้อยไปอีกกว่านี้อีกหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าขณะนี้มันก็ยังมีอยู่ มันก็เหมือนกับบางทีเมื่อก่อนร้านวิดีโอเทปยังเจ๊งไปได้ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่มันก็เป็นวัฏจักรอย่างที่ว่าถูกต้อง
นะคะบทบาทหลายๆเรื่องแกแบบตราตรึงใจเรานะ
คนคุณภาพของวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ ค่ะ
อาปุ๊เนี่ย
อืม
หกสิบแปด
ค่ะ
นี่